ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนซิตี้พบแมนยู ห้าประเด็นอโมริมเพิ่มแค้นเป๊ปอามัดทาสีแดงทั่วเมือง ศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จบลงอย่างสนุกเร้าใจ เมื่อแมนยูบุกไปพลิกสถานการณ์แซงชนะแมนซิตี้ในช่วง สอง นาทีสุดท้ายได้ถึงถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง จากการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมโดยรูเบน อโมริมเพิ่มรอยแค้นให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้อย่างไม่น่าเชื่อ ขณะที่อามัดประกาศศักดาเป็นหัวใจสำคัญของผีแดงอย่างเต็มตัวแล้ว หนึ่ง เรือได้เดอะบรอยบูคู่โฟเดนเกมแรก แมนซิตี้จัดทัพในแผงรุกได้อย่างที่กวาร์ดิโอล่าต้องการเมื่อเควินเดอะบรอยกับฟิลโฟเดน สองขุนพลตัวฉกาจสามารถลงเล่นในโผสิบเอ็ดคนแรกร่วมกันได้เป็นเกมแรกในซีซั่นนี้โดยหนสุดท้ายที่ทั้งสองได้เล่นร่วมกันเป็นเกมเฝ้าบ้านพิชิตเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภาคม ซึ่งทำให้ทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นปีที่สี่ติดต่อกัน พร้อมกันนี้นายใหญ่กาตาลันได้จอห์นสโตนฟิตกลับมารับบทตัวสำรองด้วยรวมทั้งสิ้น เรือใบสีฟ้าเปลี่ยนนักเตะสองรายจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปแพ้ยูเวนตุส สองต่อศูนย์ เมื่อวันพุธ โดยริโก้ลูอิสที่ติดโทษแบนถูกแทนที่โดยมาเตอุสนูเนสขณะที่โฟเดนเบียดแจ็คกรีลิชหล่นไปนั่งข้างสนาม สอง ข่าวรั่วผีตรงเป๊ะแรชฟอร์ดหลุดจากทีม ก่อนเกมบุกมาเยือนแมนซิตี้ไม่นานมีข่าวหลุดออกมาเกี่ยวกับโผนักเตะแมนยูไนเต็ด สิบเอ็ด คนแรกจากซามูเอล ลักเฮิร์ตนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าไม่ขอยืนยันว่าเป็นทางการ อย่างไรก็ดีหลังจากอโมริมประกาศรายชื่อนักเตะปรากฏว่าเป็นไปตามข่าวรั่วทุกประการ โดยเมสันเมาท์กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ออกสตาร์ท ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดไม่มีส่วนร่วมกับเกมจริงตามข่าว เท่านั้นไม่พออาเลนโดกานาโชซึ่งมีผลงานแย่เช่นเดียวกับสตาร์อิงลิชไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมนี้เช่นกัน โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าพี่ชายของเขาน่าจะเป็นคนปล่อยข่าวโผรายชื่อทีมผีแดงในเกมนี้หลังรับรู้ข้อมูลจากน้องชาย รวมเบ็ดเสร็จกุนซือเลือดฝอยทองสลับโผสี่รายจากเกมบุกไปเฉือนชนะวิกตอเรียเพลเซน สองต่อหนึ่ง ในเกมยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดี โดยนอกจากแม็กไกวร์กับเมาส์แล้วลาสมุทฮอยลุนฮีโร่กด สอง เม็ดจากเกมดังกล่าว และมาเนลอูกาเต้ได้ออกสตาร์ทแทนไทเลวมาเลเซีย กาซิมิโร่ โจชัวเซิร์กซี และแรชฟอร์ดด้านแม็กไกวร์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ สองร้อยห้าสิบ เมื่อรับรวมช่วงที่ค้าแข้งกับเฮาและเลสเตอร์ซิตี้เข้าไปด้วย สาม เมาท์จะฟิตกี่โมง ไม่รู้ว่าจะผิดแผนไปจากที่อโมริมวาดหวังหรือเปล่าหลังจากเกมผ่านไปได้แค่ สิบสอง นาที เมาท์มิดฟิลด์กระดูกเปราะก็กลับไปล้มเจ็บอีกรอบอย่างไวจนถึงกับต้องเปลี่ยนตัวออกให้ค็อบบี้ ไมนูลงบู๊แทน เท่ากับว่านับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีดาวเตะเลือดผู้ดียังไม่เคยลงเล่นแบบเต็มเกมให้ผีแดงเลยแม้แต่นัดเดียวเนื่องจากต้องเยียวยาอาการบาดเจ็บซะเป็นส่วนใหญ่ แม้จะว่าไปอาโมริมแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าหวังปั้นเมาท์ให้เป็นคีย์แมนของทีมในตำแหน่งหมายเลขสิบแต่มรดกชิ้นนี้ที่เอริกเทนฮักทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าไม่มีวี่แววเลยว่าจะตอบแทนเม็ดเงินของผีแดงได้แถมไม่รู้ว่างวดนี้อดีตสตาร์ทีมสิงห์บลูจะต้องร้างสนามไปอีกนานแค่ไหน ทำไปทำมาเมาท์จึงเป็นการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายของแมนยูไนเต็ดอีกรายเช่นเดียวกับอันโตนี่เนื่องจากหนสุดท้ายที่พ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีเจ้าของค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์อยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีเป็นเกมที่เชลซีบู๊กับคริสตัลพาเลซเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม หลังล้มเจ็บในเกมดาร์บี้แมตช์เมาท์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้แมนเต็ดไปทั้งสิ้นแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายสู่โรงละครแห่งความฝันเมื่อ สิบแปด เดือนก่อนหรือช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม สี่ จุดอ่อนผีที่แก้ไม่หาย ชัดเจนอย่างยิ่งว่าแมนเต็ดเจอลูกเตะมุมเหมือนเจอระเบิดเพราะเป็นอีกครั้งที่พวกเขาตะข่ายทะลุจากลูกเตะมุมซึ่งทำให้แมนซิตี้ได้ประตูนำไปก่อนจากลูกโขกของยอชโก้ กวาร์ดิโอในนาทีที่ สามสิบหก ถึงตอนนี้ผีแดงเสียประตูจากลูกเตะมุมในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็นลูกที่ แปด เข้าไปแล้วและมีแค่วูฟทีมเดียวที่เสียประตูในลักษณะนี้มากกว่า เก้า ประตูแต่หากจะนับเฉพาะช่วงที่อโมริมเข้ามาคุมทีมแมนเต็ดเสียประตูจากลูกเตะมุม สี่ ประตูโดยมีแค่วูฟและเซาท์แฮมป์ตันที่เสียประตูในลักษณะนี้มากกว่าพวกเขานอกจากจะอ่อนหัดในการป้องกันลูกเตะมุมแล้วแมนยูไนเต็ดยังแก้นิสัยเริ่มเกมช่วงครึ่งแรกแบบสุดเหนื่อยเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนไม่หายจนต้องเสียประตูให้กับคู่แข่งก่อนหลายเกมแล้วจากนั้นพวกเขาจึงเริ่มวิ่งพล่านเดินเกมรุกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับเกมพลิกชนะแมนซิตี้ฉะนั้นแล้วอาโมริมสมควรติวเข้มให้ทีมเล่นกันได้อย่างคึกคักฮึกเหิมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อชิงทำประตูนำหน้าก่อนไม่ใช่เดินเล่นกันอย่างหน่วยนาดเหมือนกลัวเสียเหงื่อกระทั่งเสียประตูให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างซ้ำซากมาหลายเกมแล้ว ห้า อโมริมคิดสั้นเกินไป แม้สุดท้ายแล้วอโมริมจะเพิ่มแค้นให้กวาร์ดิโอล่าได้หลังพึ่งพาสปอร์ติ้งลิสบอนถล่มแมนซิตี้จมดิน สี่ต่อหนึ่ง ในเกมแชมเปี้ยนลีกแต่มันเกิดขึ้นในช่วง สอง นาทีสุดท้ายซึ่งเกือบเป็นการฆ่าตัวตายของกุนซือโปรตุเกส ที่ต้องบอกอย่างนั้นก็เพราะเขาตัดสินใจหุนหันพลันแล่นเกินไปที่แม้จะไม่เลือกใช้งานการ์นาโชกับแรชฟอร์ดแต่อย่างน้อยก็ไม่ควร drop ตัวรุกไปพร้อมกันทั้งสองรายในเกมดาร์บี้แมตช์แม้แมนซิตี้จะอยู่ในช่วงฟอร์มแย่ก็ตามแต่ยังไงซะพวกเขาก็ได้เล่นในรังของตัวเองและเกือบเฉือนชนะผีแดงด้วยซ้ำดีที่ว่าอโมริมมาได้ความมหัศจรรย์ของอามัดในช่วงสองนาทีสุดท้ายช่วยพาทีมเก็บสามแต้มได้ แน่นอนว่าแม้แรชฟอร์ดกับการ์นาโชจะเล่นได้แย่ในหลายเกมหลังแต่ในเมื่อทั้งสองมีความคล่องตัวเหนือกว่าทั้งฮอยลุนและเซิร์กซีอโมริมก็ควรใส่ชื่อทั้งคู่ให้นั่งข้างสนามเป็นการเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้เพื่อเตรียมส่งลงไปพลิกสถานการณ์เนื่องจากการมีดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่อืดเป็นเรือเกลือเหลือเป็นออปชั่นเดียวแถมเลี้ยงกินตัวฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เป็นเรื่องเสี่ยงเกินไปที่จะพาทีมกำชัยชนะ อย่างไรก็ดีหลังรอดพ้นการพาทีมแพ้เกมพรีเมียร์ลีกสามนัดซ้อนผีแดงชนะเกมพรีเมียร์ลีกนอกบ้านทั้งทั้งที่โดนยิงนำก่อนได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกมบุกกับแอสตันวิลล่าวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบเอ็ดโดยก่อนหน้านี้มันกินเวลาสิบเจ็ดเกมที่พวกเขาชนะไม่ได้หลังตกเป็นฝ่ายตามหลังในช่วงครึ่งแรก ด้านแมนซิตี้แพ้เกมเหย้าของพรีเมียร์ลีกเป็นหนแรกหลังมีสกอร์นำในครึ่งแรกนับตั้งแต่เกมบุกกับเชลซีวันที่แปดพฤษภาคมสองพันยี่สิบเอ็ดรวมสี่สิบสี่นัดที่ไม่แพ้และที่น่าช็อกอย่างแรงก็คือแมนซิตี้ยิงบอลเข้ากรอบไม่ได้เลยแม้แต่หนเดียวช่วงครึ่งหลังกระทั่งพลิกแพ้แมนเต็ดสองต่อหนึ่ง รวมแล้วกวาร์ดิโอล่าคุมทีมเรือใบสีฟ้าแพ้เกมพรีเมียร์ลีกนัดเหย้าเป็นหนที่สี่จากหนึ่งร้อยห้านัดหากพวกเขาเป็นฝ่ายออกนำในครึ่งแรกชนะเก้าสิบสี่เสมอเจ็ดโดยก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้ผีแดงเช่นกันสามต่อสองในเดือนเมษายนสองพันสิบแปด แมนซิตี้พบแมนยูเดียโลฟอร์มเทพตัดเกรดแข้งผีแดงชนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ อองเดโอนาน่า ห้าจุดห้า คะแนนไม่มีความผิดพลาดในเกมนี้ จังหวะเสียประตูไม่มีสิทธิ์ป้องกันยังต้องปรับปรุงเรื่องการเปิดบอลด้วยเท้าแฮร์รี่แม็กไกวร์แปดคะแนนยืนตำแหน่งได้ดีตามประกบเออร์ลิงฮาแลนด์จนทำอะไรไม่ได้เลยแข็งแกร่งทั้งลูกบนพื้นและลูกกลางอากาศมีจังหวะบล็อกและเสียบสกัดสำคัญในเขตโทษ มัตไทเดลิก หกจุดห้า คะแนนรับบทกองหลังฝั่งขวาได้ดีช่วยมาซาอุยในการรับมือกับเกมรุกฝั่งซ้ายของแมนซิตี้ได้ยอดเยี่ยม ลีซานโดมาร์ติเนซ เจ็ด คะแนนแม้จะโดนโจมตีด้วยลูกโด่งแต่สามารถรับมือได้ดีจังหวะตัดบอลเด็ดขาดพยายามขึ้นไปช่วยเกมรุกตลอดเปิดบอลยาวอย่างแม่นยำให้เดียโลหลุดเข้าไปทำประตูชัย นุแซมาซาอุย เจ็ด คะแนนเริ่มต้นไม่ค่อยดีแต่หลังจากนั้นยกระดับฟอร์มได้มากขึ้นจัดการความเร็วของเชลมี่โดกูได้ตลอดพยายามดันขึ้นสูงเพื่อช่วยเกมรุกเชื่อมเกมกับเดียโลได้ยอดเยี่ยม มานูเอล อูกาเต้ หกจุดห้า คะแนนคุมเกมแดนกลางและคอยตัดเกมไม่ให้คู่แข่งได้เล่นง่ายๆช่วยคุมจังหวะการเล่นและทำหน้าที่ของตัวเองไม่ขาดตกบกพร่องบรูโน่ แฟร์นันด์ เจ็ด คะแนนสร้างโอกาสได้หลายครั้งได้หลุดไปดวลกับเอแดร์ซอนแต่น่าเสียดายที่ชิปบอลออกเสาไกลไปนิดเดียวสังหารจุดโทษเด็ดขาดช่วยตีเสมอให้ทีม ดิโอโก ดาโล ห้าจุดห้า คะแนนทำผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่แม้จะพยายามช่วยทีมแต่มีหลายจังหวะที่จ่ายบอลพลาดบางครั้งก็หลุดตำแหน่งป้องกันไม่ดีในจังหวะที่ยอสโก้ กวาเดีโอมงประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์อามัดเดียโล เก้า คะแนนฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเกมริมเส้นฝั่งขวาอันตรายทุกครั้งที่ได้บอลความเร็วทำให้เกมรับของแมนซิตี้ปั่นป่วนเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมและซัดประตูชัยด้วย เมสัน เมาท์ ห้า คะแนน ช่วงเวลา สิบห้า นาทีที่อยู่ในสนามถือว่าทำผลงานได้ดี คอยคุมจังหวะการเล่นในแดนกลาง น่าเสียดายที่บาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัว ลาสมุทฮอยลุน ห้า คะแนน จุดเด่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการใช้ความใหญ่และความแข็งแกร่งในการบังบอล และผ่านบอลสุดสวยให้กัปตันบรูโน่หลุดเข้าไปเกือบยิงประตูได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรโดดเด่น ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม ค็อบบี้ เมนูแทนเมสัน เมาท์นาทีที่ สิบสี่ หกจุดห้า คะแนน ทำหน้าที่แทนเมาท์ได้เป็นอย่างดีครองบอลเหนียวแน่น แต่ยังต้องปรับปรุงเรื่องการเล่นเกมรุก ขณะที่เกมรับถือว่าทำได้โดดเด่น โจชัว เซิร์กซีแทนลาสมุทฮอยลุนนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ห้า คะแนน อันโตนี่แทนนุแซมมาซาอุยนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ห้าจุดห้า คะแนน เลนี่ โยโรแทนมัตไทเดลิกนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ห้า คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟแทนอามาดิเยโรนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ไม่มีคะแนน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ